กลับมาในช่วงนี้ครับไปดูกันที่กิรติสุขประสาทนะครับคว้าแชมป์ครอสคันทรีรุ่นทั่วไปชายมาครองได้สำเร็จนะครับในการแข่งขันศึก2ล้อเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนาม2ที่มุกดาหารครับ ศึกจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยคิงภูมิพลและจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2564 สนามที่ 2 ครับวันนี้เป็นการแข่งขันประเภทเสือภูเขาครอสคันทรีนะครับในสนามฟุตบอลเดอะบุนฟิลด์แอทเดอะบัวนะครับแล้วก็พื้นที่ในสวนยาง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับโดยมีนางสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารเป็นประธาน พร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยร่วมในพิธี ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวด นอกจากนี้ครับก็ยังมีพิธีส่งมอบธงสัญลักษณ์การเป็นเจ้าภาพให้แก่เทศบาลตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยมีนายพิรณัฐรัตนวรโอภาสที่ปรึกษานายสมศักดิ์พเนียงทองนายกเทศมนตรี ตำบลทับไทยและอุปนายกสมาคมกีฬาจักรยานเป็นผู้แทนรับมอบ โดยเทศบาลตำบลทับไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพนะครับจากการแข่งขันสนามที่ 3 ระหว่าง 16-18 กรกฎาคมนี้ ส่วนผลการแข่งขันเสือภูเขาประเภทคอสคันทรีนะครับรุ่นทั่วไปชายระยะ 24 กิโลเมตร กระโดดครับ10 เอกกิรติสุขประสาทแชมป์ประเทศไทยปีที่แล้วและเจ้าของเหรียญทองกีฬาซีเกม 2019 จากคาเซ่คัสตอมแฟคทอรี่ทีมครับคว้าแชมป์ไปครองในเวลา 1 ชั่วโมง 23 นาที 47 วินาทีหลังจากสนามแรกเนี่ยยางแตกนะครับก่อนเข้าเส้นชัยส่วนที่ 2 เป็นของโตมอนภูลสิริสิริมงคลจากทีมสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับ ทำเวลา 1 ชั่วโมง 23 นาที 47 วินาทีซึ่งสนามที่แล้วภูลสิริเนี่ยเบียดชนะกิรติมาได้อย่างสุดมันโดยที่ 3 ครับเป็นอาสา อดิศักดิ์ไตรลังคะจากทีมราชนาวี SPW นะครับเวลา 1 ชั่วโมง24 นาที 49 วินาที ส่วนในรุ่นทั่วไปหญิงระยะทาง 20 กิโลเมตรครับแชมป์ตกเป็นของพลอยวรินทร์เพชรประพันธ์จากอมรไบค์นะครับชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชเวลา 1 ชั่วโมง 16 นาที 26 วินาที โดยเป็นการคว้าแชมป์สนามที่ 2 ติดต่อกันนะครับที่2เนี่ยเป็นจริญญาสืบจากถิ่น ทีมสมุย MTB Bangkok Airways นะครับวลัยลักษณ์ University ทำเวลา 1 ชั่วโมง 17 นาที 54 วินาที ส่วนอันดับ 3 เป็นนาตาลีปัญญาวันจาก BG Cycling ทีมนะฮะเวลา 1 ชั่วโมง 20 นาที 14 วินาที ส่วนการแข่งขันในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชายระยะทาง 24 กิโลเมตร โตมอนครับภูลสิริสิริมงคลแชมป์เก่าปีที่แล้วจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม คว้าแชมป์เป็นสนามที่ 2 ติดต่อกันครับด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 23 นาที 47 วินาที ที่ 2 เป็นพลฉัตรนาคทองคำจากคาเซ่คัสตอมแฟคทอรี่ทีมราชนาวีครับ 1 ชั่วโมง 27 นาที 37 วินาที และอันดับ 3 เป็นอธิพงศ์สุวรรณสิงห์จากทีม Fisherman Friend วัดดงน้อยนะครับ 1 ชั่วโมง 28 นาที 26 วินาที สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันอาทิตย์ก็คือวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นการแข่งขันประเภทถนน road race เริ่มเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ของ Thai Cycling Association ตั้งแต่รอบแรกถึงรอบชิงชนะเลิศเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาครับ ก็ติดตามกันได้ทางช่องทางออนไลน์นะฮะ
ถูกต้องนะคะก็เป็นการแข่งขันอีกหนึ่งรายการที่จังหวัดมุกดาหารนะคะบอกว่าเป็นจัดการแข่งขันที่คึกคักทีเดียวนะคะโรงแรมต่างๆรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้จากการแข่งขันในครั้งนี้ได้เยอะเลยนะคะจากจักร
ครับ